ความเปิ่นของแม่กบในวันนี้นะคะทุกคน แม่กบมีนัดตรวจระบบประสาทที่ข้อมือทั้งสองข้างนะคะ โดยใช้คลื่นไฟฟ้าตรวจดูว่ามีเส้นประสาทเส้นไหนทำงานผิดปกติหรือเปล่า เพราะแม่กบจะรู้สึกชาที่มือทั้งสองข้างอยู่บ่อยๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาขับรถหรือเวลาที่เราสะพายกระเป๋าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะชาอยู่บ่อยๆ คุณหมอเขาสงสัยว่าจะเป็นพังผืดเกาะข้อมือหรือเปล่า ก็เลยส่งแม่กบไปตรวจกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญค่ะ แต่ผลการตรวจวันนี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ แม่กบก็สบายใจขึ้นมาหน่อยค่ะ คุณหมอแนะนำว่ายังไม่ต้องทำอะไรค่ะ ให้กินยาบำรุงไปก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่กบก็ต้องไปรอฟังผลกับคุณหมอคนที่ส่งแม่กบไปตรวจอีกทีหนึ่งอาทิตย์หน้าค่ะ รู้ว่าตัวเองจะต้องไปหาหมอใช่ไหมคะ ก็เตรียมกับข้าวไว้ให้คุณตาคุณยายแล้วก็เด็กๆ ไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยค่ะ พอเข้าใจว่าตัวเองจะไปหาคุณหมอตอนเช้า ทำเสร็จเรียบร้อย คุณพระ คุณหมอนัดบ่ายโมง 45